ยาวด้วย
ลงยา
เจอย่าเพิ่งให้เขามุมร้อยก่อนเจให้ให้มันหันหน้าทำไมอ่ะ
เออ เอาแล้วใช่ไหม
ตีเลย ต้องปล่อยตัวเซมึงต้องเดินเดินไม่ต้องกดชิปเลย
อ๋อปล่อยตัวเซนะ
มึงไม่ต้องกดชิปก็ได้แต่กดชิปมันก็จะก็แล้วแต่ว่ะ เดินดิมึงไม่เดินล่ะไม่เดินมาซิกใหม่ได้ที่ไหนล่ะ เดินค่อยๆเดินอ่ะเออเดินเดินยาวเลย
ตอนนี้ปะ
ไม่ต้องเร็วกว่านี้มันจะแทงสั้นอันนี้ปั๊มยาก่อน ยา มึงกด S ตีแค่นั้นแหละ
เอตี
เอามึงลองมึงลองให้มันตีตัวมึงเซแล้วมึงกด S ตีพอลองดิ
อ่ะ
มึงไม่ต้องบูทนะ เอาตีมาตีมาตีตีมา
กูไม่ออกไง เนี่ยเห็นปะ
เนี่ยมันจะรีตัวให้แต่ถ้าเกิดมึงกดชิปลองลองเจลองตีดิ มันต้องบูทด้วยนี่หว่า เอ้าไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยของกูวะน่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเออตีตีมา
เป็นกูไม่เป็นไง
ต้องแบบว่ามุมกล้องมันต้องเห็นแบบเห็นแบบ ตีตี
พี่ชายมีเท่าไหร่อ่ะ สองล้านป่ะ
ว่าพี่ปะ
กดกดชิปค้างไว้เลยแล้วกดช้าๆกด
ชิปค้าง
S S ตี
พี่
S ตีซ้ายขวาเป็นบาร์โอเคชิปค้าง
ซ้ายขวาเอสวา
S D ซ้ายขวาเป็นบาร์ มา
S S แล้วก็ตี S S กด S ตัวเดียวหันหน้าข้างไหนคือตีทางนั้น
โอเคชิปค้าง
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
S D ซ้ายขวาเป็นบาร์
ต้องเป็นมุมร้อย
มา
S แล้วก็ตีมุมร้อยมันเล่นไม่ได้ต้องเป็นมุมร้อยทางนู้นมึงต้องยืนทางนู้น S ตัวเดียวหันหน้าข้างไหนคือตีทางนั้น
นี่มันไม่ใช่ เอสเอส เออให้เจตีข้างหลังทางนี้เออ
นั่นแหละ ไม่ค่อยๆมึงทำช้าได้ ธรรมชาติเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัว S ละเนี่ย ก็หันหน้าให้ไปเลยตรงตรงหลังไปอ่ะ เนี่ยแบบหลอกล่ออ่ะเออวิ่ง